นับตั้งแต่ช่วงล็อกดาวน์ที่ทำให้การแข่งขันฟุตบอลต้องพักไปยาวนานถึง 3 เดือน ก่อนจะกลับมาทำการแข่งขันกันได้ในเดือนมิถุนายนเป็นต้นมา ช่วงเวลาดังกล่าวได้ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงมากมาย และส่งผลกระทบกับสโมสรต่างๆ อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ วันนี้ SO Report by Sir-Oh ที่อยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดู 10 อันดับทีมในพรีเมียร์ลีกที่ทำผลงานได้ดีที่สุดหลังช่วงล็อกดาวน์เป็นต้นมา นับเฉพาะผลงานในเกมลีกจนถึงปัจจุบัน แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ก็เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ มั่นคง การันตี และมั่นใจได้ คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ การแข่งขันพรีเมียร์ลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้วสะดุดหยุดลงกลางคัน เนื่องด้วยการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่ทำให้การแข่งขันถูกแบ่งออกเป็น 2 ช่วง คือช่วงก่อนล็อกดาวน์ในเดือนมีนาคม และช่วงหลังการกลับมารีสตาร์ทในเดือนมิถุนายน อย่างไรก็ตามท้ายที่สุดหนึ่งในโรคระบาดครั้งใหญ่ที่สุดของโลก ก็ไม่สามารถหยุดยั้งลิเวอร์พูลจากการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเป็นครั้งแรกในรอบ 30 ปีได้ และในการออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่นี้ พวกเขาก็ยังรั้งเป็นรองจ่าฝูงของตาราง ขณะเดียวกันในซีซั่นใหม่ก็มีหลายทีมที่สร้างเซอร์ไพรส์ขึ้นมาเกาะกลุ่มหัวตาราง ไม่ว่าจะเป็นเอเวอร์ตันที่รั้งจ่าฝูงอยู่ในเวลานี้โดยทิ้งห่างแชมป์เก่าอย่างลิเวอร์พูลด้วยประตูได้เสียที่ดีกว่า เช่นเดียวกับแอสตัน วิลล่าที่ขึ้นมาอยู่อันดับที่ 3 ของตาราง แถมเหลือเกมในมือมากกว่าทีมอื่นอีก 1 นัด โดยตามหลัง 2 ทีมนำที่ลงเล่นไปละ 6 คะแนนอยู่เพียงแต้มเดียว ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าตารางคะแนนของพรีเมียร์ลีกหากนับเฉพาะช่วงหลังล็อกดาวน์เมื่อฤดูกาลที่แล้ว ต่อเนื่องมาถึงในการออกสตาร์ทการแข่งขันซีซั่นนี้ 10 สโมสรที่ทำผลงานได้ดีที่สุดมีทีมใดกันบ้าง อย่างไรก็ตามขออธิบายเอาไว้ก่อนในเบื้องต้นเลยว่า เนื่องด้วยการที่แต่ละสโมสรลงสนามจำนวนนัดไม่เท่ากัน จึงใช้ค่าเฉลี่ยการเก็บคะแนนต่อเกมเป็นเกณฑ์ในการตัดสินนะครับ อันดับที่ 10 แอสตัน วิลล่า 1.47 คะแนนต่อเกม หากจะพูดถึงทีมที่สร้างความแปลกใจได้มากที่สุด คงหนีไม่พ้นแอสตัน วิลล่า เพราะเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ลูกทีมของดีนสมิธยังต้องดิ้นรนหนีการตกชั้นจากพรีเมียร์ลีกกันอยู่เลย ขณะเดียวกันพวกเขาก็รอดตายแบบหวุดหวิดหลังจบอันดับที่ 17 ของตาราง เก็บไป 35 คะแนนจากการลงสนาม 38 นัด โดยมีคะแนนมากกว่าทีมที่ตกชั้นอย่างบอร์นมัธและวัตฟอร์ดเพียงแต้มเดียวเท่านั้น เรียกได้ว่าอยู่รอดแบบเส้นยาแดงผ่าแปด อย่างไรก็ตามหากดูเฉพาะผลงานของพวกเขา นับตั้งแต่ช่วงหลังล็อกดาวน์ในเดือนมิถุนายนเป็นต้นมาจะพบว่า สิงห์พยองเองทำผลงานได้ดีเกินคาด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการแข่งขันฤดูกาลใหม่ที่คว้าชัยชนะได้ถึง 4 นัด และแพ้แค่เกมเดียวจาก 5 เกมแรก ผลงานในช่วงหลังล็อกดาวน์ของพวกเขาจนถึงปัจจุบัน เก็บชัยชนะไป 6 นัด เสมอ 4 นัด และแพ้ 5 นัด จากการลงสนาม 15 เกม คิดเป็นค่าเฉลี่ยโกยแต้มไป 1.47 คะแนนต่อเกม อันดับที่ 9 อาร์เซน่อล 1.56 คะแนนต่อเกม นี่คือหนึ่งในทีมที่หลายคนจับตามองว่ามีโอกาสเป็นม้ามืดสำหรับการแข่งขันพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลใหม่นี้ หลังในช่วงปลายฤดูกาลที่แล้ว โชว์ผลงานตบทีมหัวตารางได้แบบเรียบวุฒไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูลหรือแมนเชสเตอร์ซิตี้ขณะเดียวกันพวกเขาก็ผงาดคว้าแชมป์ FA คัพมาครองได้สำเร็จ และต่อยอดผลงานที่ยอดเยี่ยม ด้วยการเอาชนะลิเวอร์พูลในการดวลลูกจุดโทษสอยแชมป์คอมมูนิตี้ชิลด์ประเดิมการแข่งขันฤดูกาลใหม่ได้อีก อย่างไรก็ตามผลงานในซีซั่นใหม่ของพวกเขายังไม่สู้ดีนะ เมื่อคว้าชัยชนะได้เพียง 3 นัด และแพ้ไปอีก 3 เกมจาก 6 เกมแรกรั้งอันดับที่ 16 ของตารางเท่านั้น เมื่อดูผลงานโดยรวมทั้งหมดนับตั้งแต่ช่วงล็อกดาวน์เป็นต้นมาจะพบว่าอาร์เซนอลเก็บชัยชนะได้ 8 นัด เสมอ 1 นัด และแพ้ไป 7 นัด จาก 16 เกม คิดเป็นค่าเฉลี่ย 1.56 คะแนนต่อเกม อันดับที่ 8 เอเวอร์ตัน 1.67 คะแนนต่อเกม การย้ายเข้ามาคุมทีมของคาร์โล อันเชลอตติแทนที่มาโกซิลวา นับเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของเอเวอร์ตันเลยก็ว่าได้ เพราะนี่คือกุนซือที่พิสูจน์ตัวเองมาแล้ว กับการเดินหน้ากวาดแชมป์แทบจะทุกสโมสรที่เขาไปคุมทีมมา แม้ซีซั่นก่อนเขาจะกอบกู้ทีมได้ดีที่สุดแค่การจบอันดับที่ 12 ของตาราง แต่นั่นก็ทำให้เขาสามารถมองเห็นได้ถึงปัญหาต่างๆของทีม และเลือกเสริมความแข็งแกร่งได้อย่างถูกจุด เอเวอร์ตันเสริมทัพได้อย่างน่าสนใจในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาด้วยการคว้าดาวดังมากมายมาร่วมทีม อาทิ ฮาเมส โรดริเกรส อัลลัน อับดูไล ดูคูเล่ และเบน กราฟฟี่ เป็นต้น นั่นทำให้พวกเขาทำผลงานติดลมบนขึ้นมารั้งจ่าฝูงของตารางพรีเมียร์ลีกหลังผ่าน 6 เกมแรก หากดูผลงานหลังช่วงล็อกดาวน์ทอฟฟี่สีน้ำเงินก็เก็บชัยชนะไป 7 นัด เสมอ 4 นัด และแพ้ 4 นัด จาก 15 เกม คิดเป็นค่าเฉลี่ย 1.67 คะแนนต่อเกม อันดับที่ 7 วูล์ฟแฮมป์ตัน วันเดอร์เรอร์ 1.73 คะแนนต่อเกม วูฟภายใต้การนำทีมของนูโน่ เอสปริโต ซานโตนายใหญ่ชาวโปรตุเกสพิสูจน์ตัวเองมาแล้วว่าเป็นของจริง หลังจบอันดับที่ 7 ของตารางพรีเมียร์ลีกตลอด 2 ฤดูกาลหลัง ขณะเดียวกันในการออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่ พวกเขาก็ยังเกาะกลุ่มครึ่งบนของตารางได้เช่นเดิม ด้วยการรั้งอันดับที่ 9 ของตารางณเวลานี้ ได้เก็บไป 10 คะแนนจาก 6 เกมแรก เท่ากับทีมอันดับที่ 6 อย่างลีดส์ยูไนเต็ดแต่เป็นรองที่ประตูได้เสีย อย่างไรก็ตามหากดูผลงานเฉพาะช่วงหลังล็อกดาวน์จะยิ่งสะท้อนให้เห็นถึงคุณภาพและความคงเส้นคงวาของพวกเขาเมื่อเก็บชัยชนะได้ 8 นัด เสมอ 2 นัด และแพ้ 5 นัด จาก 15 เกม คิดเป็นค่าเฉลี่ย 1.73 คะแนนต่อเกม อันดับที่ 6 เชลซี 1.80 คะแนนต่อเกม เชลซีเป็นอีกสโมสรที่ได้รับการจับตามองอย่างมากสำหรับการแข่งขันในฤดูกาลใหม่นี้ หลังทำผลงานแรงขึ้นมาตั้งแต่ฤดูกาลก่อนที่จบอันดับที่ 4 ของตาราง ประกอบกับการลงทุนครั้งใหญ่ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ด้วยการทุ่มเงินแตะหลัก 200 ล้านปอนด์กับการคว้าตัวฮาคิมซีเยก ทีโมแวร์เนอร์ ไคฮาแวร์ตและเบนชิลเวล นั่นยังไม่นับรวมการเซ็นสัญญากับปราการหลังมากประสบการณ์ อย่างเตียโกซิลวาเข้ามาร่วมทีมแบบไร้ค่าตัว ซึ่งถือเป็นซุปเปอร์สตาร์ระดับแชมเปี้ยนเช่นกัน แม้ว่าอายุจะเข้าหลัก 36 ปีแล้ว อย่างไรก็ตามผลงานในช่วงซีซั่นใหม่ของพวกเขายังไม่เข้าฝักหลังรั้งอันดับที่ 10 ของตารางหลังผ่าน 6 เกมแรกลากดูเฉพาะผลงานหลังช่วงล็อกดาวน์พวกเขาก็เก็บชัยชนะได้ 8 นัด เสมอ 3 นัด และแพ้ 4 นัดจาก 15 เกม คิดเป็นค่าเฉลี่ย 1.80 คะแนนต่อเกม อันดับที่ 5 ท็อตแน่ม ฮ็อตสเปอร์ 1.86 คะแนนต่อเกม แม้หลายคนอาจจะค่อนขอดโจเซ่ มูรินโญ่ว่าเป็นกุนซือตกยุคบ้าง หรือหมดมุกไปแล้วบ้าง แต่สิ่งหนึ่งที่ตอบกับเสียงวิจารณ์ได้ดีที่สุด ก็คือผลงานการคุมทีมของเขาในสนามนายใหญ่ชาวโปรตุเกสทำผลงานกับสเปอร์ได้ดีขึ้นมาตามลำดับ โดยในการออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่ก็พาไก่เดือยทองขึ้นมารั้งอันดับที่ 5 ของตาราง โดยมีคะแนนตามหลังจ่าฝูงอย่างเอเวอร์ตันเพียง 2 แต้มเท่านั้น ทีนี้หากเรามาดูเจาะลึกเฉพาะผลงานตั้งแต่ช่วงล็อกดาวน์เป็นต้นมา ก็ยิ่งสะท้อนให้เห็นถึงพัฒนาการสำหรับทีมของมูรินโญ่เมื่อเขาเก็บชัยชนะไปได้ 7 นัด เสมอ 5 นัด และแพ้แค่ 2 นัดจาก 14 เกม คิดเป็นค่าเฉลี่ย 1.86 คะแนนต่อเกม อันดับที่ 4 เซาแธมป์ตัน 1.87 คะแนนต่อเกม สำหรับลิสต์นี้ทีมที่สร้างความเซอร์ไพรส์ได้มากที่สุดคงหนีไม่พ้นเซาแธมป์ตันที่ขึ้นมารั้งถึงอันดับที่ 4 ได้แบบเหนือความคาดหมายสุดๆ และหมายความว่าผลงานในช่วงหลังของพวกเขานั้นยอดเยี่ยมมากแค่ไหน เมื่อฤดูกาลที่แล้วพวกเขาจบอันดับที่ 11 ของตาราง และในการแข่งขันซีซั่นใหม่นี้ก็ผลงานกระเตื้องขึ้นมาอยู่อันดับที่ 7 โดยเก็บไป 10 คะแนนหลังผ่าน 6 เกมแรก อย่างไรก็ตามหากมาย้อนดูผลงานเฉพาะช่วงหลังล็อกดาวน์จะพบว่าทีมของราฟ ฮาเฟนฮุตเทลเก็บชัยชนะได้ถึง 8 นัด เสมอ 4 นัด และแพ้ 3 นัดจาก 15 เกม คิดเป็นค่าเฉลี่ย 1.87 คะแนนต่อเกมเลยทีเดียว อันดับที่ 3 ลิเวอร์พูล 2.00 คะแนนต่อเกม ผลการแข่งขันเมื่อฤดูกาลที่แล้วกับการผงาดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้อย่างยิ่งใหญ่ด้วยสถิติการคว้าแชมป์ได้เร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ด้วยเหลือการแข่งขันอีกถึง 7 นัด และทิ้งห่างทีมอันดับที่ 2 อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ไกลถึง 18 คะแนนบ่งบอกทุกอย่างในตัวของมันเองได้เป็นอย่างดี อย่างไรก็ตามหลังการคว้าแชมป์ได้แล้ว ผลงานในช่วงที่เหลือของซีซั่นที่แล้วของพวกเขาก็แผ่วลงไปอย่างชัดเจน ก่อนจะมาเร่งเครื่องกันใหม่ในการแข่งขันซีซั่นนี้ ในตอนนี้ทีมของเยอร์เกน คล็อปรั้งรองจ่าฝูงของตาราง โดยเก็บไป 13 คะแนนจาก 6 เกมแรก เป็นรองคู่ปรับร่วมเมืองอย่างเอเวอร์ตันด้วยประตูได้เสียเท่านั้น ทั้งนี้หากดูเฉพาะผลงานในช่วงล็อกดาวน์จะพบว่าลิเวอร์พูลเก็บชัยชนะได้ 9 นัด เสมอ 3 นัด และแพ้ 3 นัดจาก 15 เกม คิดเป็นค่าเฉลี่ย 2.00 คะแนนต่อเกม อันดับที่ 2 แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด 2.00 คะแนนต่อเกม หลายคนอาจเกิดข้อสงสัยขึ้นมาทันทีว่าทำไมแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดของโอเล่ กุนนาร์ โซชาทำไมถึงขึ้นมาอยู่อันดับสูงเช่นนี้ ทั้งที่ทำผลงานได้อย่างย่ำแย่ในการออกสตาร์ทฤดูกาลใหม่ ในตอนนี้พวกเขารั้งเพียงอันดับที่ 15 ของตาราง หลังเก็บได้เพียง 7 คะแนนจาก 5 เกมแรก โดยเหลือเกมในมือมากกว่าทีมอื่นอยู่ 1 นัด ซึ่งแตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากผลงานในช่วงปลายฤดูกาลที่แล้วของพวกเขาที่เก็บชัยชนะได้เป็นว่าเล่น หากเรามาดูผลงานในช่วงหลังล็อกดาวน์เป็นต้นมา Red Devil คว้าชัยชนะได้ 8 นัด เสมอ 4 นัด และแพ้แค่ 2 นัดจาก 14 เกม คิดเป็นค่าเฉลี่ย 2.00 คะแนนต่อเกม ส่วนเพื่อนๆได้สงสัยว่าค่าเฉลี่ยคะแนนต่อเกมของยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูลก็เท่ากัน แต่ทำไมปีศาจแดงถึงอยู่ในอันดับที่สูงกว่า เพราะพวกเขามีประตูได้เสียบวก 13 ลูก ขณะที่หงแดงประตูได้เสียบวก 8 ลูกครับ อันดับที่ 1 แมนเชสเตอร์ ซิตี้ 2.13 คะแนนต่อเกม ทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาต้องยอมซีโรราบให้แก่ลิเวอร์พูลแต่โดยดีสำหรับการแข่งขันแย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกเมื่อฤดูกาลที่แล้ว เมื่อคะแนนโดนทิ้งห่างแบบหมดสิทธิ์จะไล่ทัน อย่างไรก็ตาม หากดูผลงานนับตั้งแต่ช่วงล็อกดาวน์เป็นต้นมาจะพบว่าเรือใบสีฟ้าคือทีมที่ทำผลงานได้ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกเมื่อคว้าชัยชนะได้ 10 นัด เสมอ 2 นัด และแพ้ 3 นัดจาก 15 เกม คิดเป็นค่าเฉลี่ย 2.13 คะแนนต่อเกมเลยทีเดียว และต่อไปนี้คือตารางคะแนนนับเฉพาะช่วงตั้งแต่ล็อกดาวน์เป็นต้นมา ต่อเนื่องจากฤดูกาลที่แล้วมาถึงในการแข่งขันฤดูกาลใหม่ซีซั่นนี้ แต่จะมีทั้งหมดเพียง 17 ทีม นับเฉพาะสโมสรที่ยังอยู่รอดในพรีเมียร์ลีกตลอดทั้ง 2 ซีซั่น แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ